มีเวลาว่างพอดีก็เลยอยากใช้เวลาว่างตรงนี้นะครับมาทำคลิป Q and A เป็น Q and A ของคลิปเด็กจีนปีหนึ่งต้องเรียนอะไรบ้างนั่นเองนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนเราปันเองนะครับก็เนื่องจากเรานั้นได้ห่างหายไปนานจากการทำคลิปนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ปันอยู่ปีสามแล้วนะครับทุกคนก็เรียนหนักมากแล้วก็ทั้งวิจัยด้วยแล้วก็ทั้งแบบหลายอย่างกิจกรรมบลาบลาจนกระทั่งแบบขอบตาดำมากนะครับทุกคนก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับมีเวลาว่างนะครับพอดีก็เลยถือโอกาส เอาเวลาตรงนี้มาทำคลิปตอบ Q and A นะครับคลิปเด็กเอกจีนปีหนึ่งต้องเรียนอะไรบ้างนั่นเองนะครับคนดูค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็มีคนถามมาเยอะก็เลยคิดว่าโอเคคือคอมเมนต์บางทีเราไม่ได้ตอบอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบนอยเราได้เราก็เลยคิดว่ามาทำคลิปตอบเป็น Q and A ดีกว่าจะได้ตอบทีเดียวอะไรอย่างงี้นะครับอยากจะมาตอบคอมเมนต์สำหรับเมนต์ไหนที่ยังไม่ได้ตอบนะครับก็เลยแบบว่าโอเคเดี๋ยว list มาแล้วกันว่าคอมเมนต์ไหนที่แบบว่าคำถามไหนนะครับที่แบบว่าถามซ้ำกันเยอะอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบว่าอยากมาทำคลิปตอบ Q and A ให้กับสำหรับหลายๆคอมเมนต์ที่ยังไม่ได้ตอบนะครับก็มาดูที่คำถามแรกกันเลยนะครับทุกคนคำถามแรกนะครับก็คือ พี่เรียนมหาลัยไหนคะก็พี่เรียนที่มหาลัยมหาวิทยาลัยพะเยานะครับเป็นมหาลัยที่อยู่ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับก็คือจังหวัดพะเยานั่นเองเนาะบางคนอาจจะยังไม่รู้จักจังหวัดพะเยาอยู่ที่ไหนอยู่ภาคอีสานหรือภาคใต้อะไรเงี้ยแต่ก่อนเราก็เป็นเหมือนกันเพราะเราก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าจังหวัดพะเยาอยู่ที่ไหนซึ่งตอนที่พี่เรียนมัธยมนะที่โรงเรียนนะครับก็มีโควต้าแล้วก็ทุนของมหาลัยนี้ไปที่โรงเรียนด้วยนะแต่ว่าคือ เราไม่รู้จักว่าอยู่ที่ไหนมหาลัยเขาอยู่ที่ไหนเราก็เลยไม่ได้เลือกรับมาเนาะแต่สุดท้ายแล้วก็ได้มาเรียนที่นี่นะครับคำถามต่อไปนะครับคำถามที่สองก็คือพี่เรียนคณะอะไรสาขาอะไรคะก็พี่เรียนคณะศิลปศาสตร์ภาษาจีนนะครับสาขาภาษาจีนนะครับไม่ ไม่ใช่ไม่ได้เรียนครูนะครับพี่เรียนแค่สี่ปีนะครับคำถามต่อไปนะครับพี่เรียนภาษาจีนตั้งแต่ชั้นไหน เออเรียนภาษาจีนตั้งแต่ม สี่เลยครับม สี่ม ห้า ม หกปีหนึ่งปีสองปีสามก็หกปีแล้วครับคำถามต่อไปพี่จบศิลป์อะไรมาเอ่อพี่จบศิลป์ภาษาครับแล้วก็เป็นภาษาจีนโดยตรงด้วยแต่คืออันนี้เราไม่ได้โทษโรงเรียนนะครับแต่เรารู้สึกว่า พอเรามาเรียนที่มหาลัยอ่ะพอเราเข้ามาในระดับอุดมศึกษา พอเราดูความรู้ที่เราได้มาจากโรงเรียนเราแล้วก็ดูความรู้ที่เพื่อนคนอื่นเขามีอ่ะคือแบบว่าเรารู้สึกว่า เลเวลมันแบบว่าคือแบบมันต่างกันมากๆเลยอย่างนี้เลยอะครับคือแบบว่าโรงเรียนเราไม่ได้แบบว่าอัดแน่นมากไม่ไม่ได้อัดแน่นเรื่องตัวจีนส่วนใหญ่จะเรียนแค่คำศัพท์เราจำได้ว่าม หกเรายังต้องท่อง อีเออร์ซันซื่ออยู่เลยอะท่องแบบบัวพัวมัวฟัวท่องพินอินอะทุกคนซึ่งโรงเรียนอื่นอะบางทีม หกเขาบังคับให้สอบ เอ็น เอส เค สี่ แล้วนะครับซึ่งโรงเรียนเราไม่ได้แน่นขนาดนั้นเนาะก็เลยได้มาแค่นี้ก็เลยต้องมาดิ้นรนเอาในมหาลัยนั่นเองนะครับคำถามต่อไปนะครับทำไมถึงมาเรียนภาษาจีนก็ส่วนตัวไม่ได้เลือกที่จะเรียนภาษาจีนตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้อยากเรียนหรือไม่ได้ไม่ได้มีความชอบมากอะไรขนาดนี้ถึงกับต้องมาเรียนต่อในระดับปริญญาตรีอยู่แล้วนะครับส่วนตัวเป็นคนที่ชอบภาษาเกาหลีมากนะครับอยากเรียนเกาหลีมากแต่ว่าสอบไม่ติดนะครับสอบไม่ติดที่แรกยื่นมสวไปใช่ไหมแล้วก็ยื่นมนแต่ว่าไม่ติดนะครับที่แรกมีแผนจะไปต่างประเทศด้วยนะคือจะไปเรียนที่นู่นเลยแต่ว่า คือตอนนั้นน่ะแบบมีปัญหาหลายอย่างมากๆก็เลยไม่ได้เรียนภาษาเกาหลีที่ที่อยากเรียนไว้นะครับที่เล็งไว้ก็เลยไม่ได้เรียนแล้วก็คือถ้าใครเป็นถ้าใครดูคลิปเก่าๆเราอ่ะจะรู้ว่าเราเป็นเด็กซิ่วมานะครับเราซิ่วมาเรียนภาษาจีนเพราะว่าที่มาเรียนภาษาจีนก็เพราะว่าสอบติดนั่นเองนะครับ แต่ถามว่าชอบไหมก็แต่ก่อนอาจจะไม่ได้ชอบมากแต่พอมาเรียนตอนนี้รู้สึกโอเคชอบแหละชอบภาษาจีนเลยนะครับรู้สึกรักในภาษาจีนเพราะว่า ด้วยวัฒนธรรมหลายๆอย่างที่มันเป็นแบบว่า เป็นเหมือน image นึงที่แบบว่าคนมองในประเทศจีนในภาษาจีนอย่างเงี้ยทำให้แบบว่าคนหลายคนไม่ชอบในภาษาจีนหรือคนจีนนะครับพอเราได้มาเรียนเราได้มาสัมผัสเนี่ยเราได้ลบ image ตรงนั้นไปเลยนะครับทำให้เราแบบเห็นภาพที่มันเป็น fact ของเขาเลยว่าเรื่องจริงของเขาอ่ะมันคือยังไงสังคมจริงๆวัฒนธรรมของเขาทำไมเขาถึงเสียงดังทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้คือแบบมันทำให้เราได้รู้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่า get ถ้าถามว่ามาเรียนภาษาจีนทำไมก็เพราะว่าสอบติดนะครับถามว่าชอบไหมก็ชอบนะครับอืมตอบเอาคะแนนหรือเปล่าต่อไปนะคะถ้าไม่มีพื้นฐานภาษาจีนเลยเรียนได้ไหมตัวเราอ่ะมั่นใจนะว่าทุกมหาลัยอ่ะเขาจะต้องมีการแบบว่าปูพื้นฐานให้สำหรับคนที่แบบว่าไม่มี basic หรือแบบไม่เคย beginning มาก่อนแบบไม่เคยเรียนไม่รู้อะไรเลยมาก่อนนะทุกมหาลัยเขาต้องมีการวัดระดับภาษาเด็กก่อนว่าอุ้ยแบบเธอมีความรู้แค่ไหนแล้วก็เขาก็ต้องปูพื้นฐานให้แบบเติมในส่วนที่แบบว่าเรายังไม่มีอะไรเงี้ยเราไม่ได้พินอินเขาก็จะต้องปูพื้นฐานเติมพินอินให้เราก่อนซึ่งมหาลัยเรามหาวิทยาลัยพะเยานะครับก็เติมให้ทุกอย่างจนเรามาถึงได้ปีสามนะครับทุกคนจนเราได้ติ้งมาจากคลิปที่แล้วเห็นไหมถ้าถามว่าไม่มีพื้นฐานเรียนได้ไหมแนะนำว่าให้เรียนเองมาบ้างก่อนนะครับไม่ใช่แบบโอ้โหมาแบบสมองเปล่าๆเลยเราต้องศึกษามาด้วยนะครับว่าเออประเทศจีนคืออะไรอย่างที่เราลงคลิปไปว่าถ้าอยากเรียนภาษาจีนต้องเริ่มต้นยังไงไปดูคลิปนั้นได้นะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับทุกคนคำถามต่อไปนะครับถ้าเรียนสายวิทย์มาจะต้องสอบอะไรบ้างโอ้ทุกคนถ้าสำหรับคนที่เรียนสายวิทย์นะครับจริงๆแล้วอ่ะไม่ยากเลยนะคะแค่จะต้องสอบก็สอบตามปกติซึ่งเอ่ออันนี้ขอตอบในปีที่เราสอบผ่านมาแล้วกันเนาะเพราะเราไม่รู้ว่าระบบ ที แคส มันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างทุกวันนี้คือมันเปลี่ยนไปแล้วสมัยที่พี่สอบอ่ะคือเป็นสอบเอ่อ เก้าวิชาสามัญสอบ โอเน็ต และก็สอบ แกด แพด สามอย่างนี้เท่านั้นนะคะลองไปศึกษาดูว่าปีนี้ระบบการสอบมันเป็นยังไงแล้วก็เขาเขาต้องสอบอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าสำหรับปีของพี่พี่สอบประมาณนี้ก็คือมีเก้าวิชาสามัญ โอเน็ต และก็ แพด แกด แพด แล้วก็ แพด เจ็ดจุดสี่ แพดภาษาจีนนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเป็นคำถามที่ว่าเรียนจีนมาแต่คะแนนน้อยมากจะเข้าได้ไหมโรงเรียนพี่ก็ ปูพื้นฐานไม่แน่นเหมือนกันพี่ก็ได้คะแนนไม่เยอะเหมือนกันแต่คือเราเป็นคนพูดตรงๆเราเป็นคนที่พยายามอะไรที่เราไม่ได้เราเป็นคนพยายามเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นนะถ้าเรารู้ว่า ถ้าเรารู้ว่าเราไม่ได้ตรงไหนเราไม่ได้พินอินเราไม่ได้ตัวจีนเราก็ต้องไปเติมในส่วนนั้นนะไม่มีพื้นฐานถ้ารู้ว่าตัวเองไม่ได้อะไรไปเติมตรงนั้นมายังไงก็เข้าได้ครับเป็นกำลังใจให้นะครับคำถามต่อไปก็คือถ้ามาเรียนในระดับมหาลัยต้องจะได้เรียนต่อที่จีนไหมหรือต้องไปเรียนที่จีนไหมนะครับก็คือขอตอบตรงนี้เลยว่าอันนี้แล้วแต่แพลตฟอร์มของแต่มหาลัยถ้าอย่างเช่นของ หลายๆบางมอนะครับอย่างเช่นมอหัวหัวเฉียวหรือเอ่อหลายๆมออย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่าโครงการแลกเปลี่ยนเนาะแต่ว่าของมหาลัยเราอ่ะยังไม่มีนะครับไม่มีโครงการแลกเปลี่ยนแต่ว่ามีทุนระยะสั้นให้นะครับสำหรับทุกชั้นปีเลยสามารถมาแข่งขันสอบเอาทุนนี้ได้นะครับก็คือให้เยอะมากเลยนะทุกคนให้เยอะมากไปเรียนที่เทียนจินนะครับหนึ่งเดือนนะครับเอ่อ รุ่นพี่เราไปหลายคนมากนะครับทุนนี้ก็จริงๆเราก็จะได้ไปนะคือเราอะสอบก็ไม่ได้หรอกแต่ตอนนั้นอะจะเสียตังค์ไปแต่ว่าด้วยความที่มันมีโควิดก็เลยอดไปเลยนะครับไม่ได้ไปทั้งคนที่สอบทุนได้คือเสียดายแทนคนที่สอบทุนได้มากๆเลยนะครับแบบเขาสอบทุนได้แต่ว่ามันมีโควิดเขาก็เลยแบบไม่ได้ไปอย่างเงี้ยเสียดายมากๆนะครับคำถามต่อไปนะคะจะเข้าเอกจีนจะต้องสอบอะไรบ้างอย่างที่บอกไปเลยครับให้ไปศึกษาระบบการสอบเข้ามหาลัยของปีล่าสุดที่น้องๆดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้าปีหกสี่ หกห้า หกหกอะไรเงี้ยก็ลองไปดูว่าแต่ละปีระบบการสอบเข้ามหาลัยเขามีสอบอะไรบ้างแล้วมหาลัยที่จะเข้าเขาต้องใช้คะแนนอะไรบ้างอย่างเช่นเขาต้องใช้ แกด แพด ใช้ แพด สี่ เอ่อ แพด เจ็ดจุดสี่ ใช้เอ่อคะแนน โอเน็ต อะไรเงี้ยก็ไปดูว่าเขาต้องการเท่าไหร่และก็อย่าลืมดูคะแนนขั้นต่ำของปีล่าสุดด้วยนะว่าคะแนนสูงสุดคะแนนต่ำสุดที่เขารับเด็กเข้าไปอ่ะเป็นคะแนนเท่าไหร่เราจะได้รู้ว่าเราต้องทำคะแนนเท่าไหร่นะครับเพื่อแบบว่ามันจะได้ง่ายต่อการที่เราจะไปสอบเราจะได้รู้ไงว่าอุ้ยเราต้องการอีกแค่ตรงนี้นะเราจะได้ทำตรงนี้ให้แบบเต็มที่ได้นะครับคำถามต่อไปนะครับเรียนจู้อินมา จะทำยังไงจะเรียนรู้เรื่องไหม ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่าการเรียนภาษาจีนอะแต่ละ หลายๆที่เขาจะปูพื้นฐานไม่ไม่เหมือนกันบางที่เขาจะปูพื้นฐานเป็นจู้อินบางที่จะปูพื้นฐานเป็นพินอินนะครับซึ่งมันไม่เหมือนกันนะทุกคนเพราะฉะนั้นอะโดยสากลนะเราเรารู้สึกว่าโดยสากลทั่วไปส่วนใหญ่เขาจะเรียนพินอินกันนะครับก็คือปูโพโมฟัวหรือบางที่ก็จะแบบว่าท่องอีกคนละแบบเนาะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเตรียมพินอินมาดีที่สุดนะครับพินอินไม่ยากเลยเรียนเองได้ลองศึกษาในเน็ตมาสำหรับคนที่เรียนจู้อินมาก็คือไปเรียนพินอินแค่นั้นแหละครับก็จะสามารถปรับตัวเข้ากับ ระบบของมหาลัยแต่ละมหาลัยได้เนาะเพราะเราคิดว่าส่วนใหญ่ทุกมหาลัยน่าจะสอนเป็นพินอินแล้วนะครับทุกวันนี้เนาะไปเติมพื้นฐานพินอินมาก็จะสามารถปรับตัวได้แค่นี้เลยนะครับคำถามต่อไปก็คือสอบสัมภาษณ์ของมหาลัยใช้ภาษาอะไรเราต้องบอกก่อนว่าแต่ละมหาลัยคือเขามีเกณฑ์ที่ไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าอันนี้ขอพูดถึงมหาลัยเราแล้วกันมหาลัยพะเยานะครับก็คือสัมภาษณ์เป็นภาษาจีนนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ใช้ คำศัพท์ชั้นสูงขนาดแบบโอ้โหแบบ ชั้นสูงอะไรขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแค่เขาก็จะใช้คำถามทั่วไปว่าทำไม ทำไมถึงเรียนภาษาจีน为什么你来学习汉语为什么喜欢汉语อะไรเงี้ยก็คือทำไมถึงมาเรียนภาษาจีนทำไมถึงชอบภาษาจีนแล้วก็ทำไมถึงมาเรียนที่นี่มาสมัครที่นี่อะไรเงี้ยเป็นคำถาม basic เลยน้องๆก็คือให้เราไปเตรียมพวกคำถาม basic พวกนี้มาเราก็จะตอบได้นั่นเองนะครับแต่ว่าถามว่าพี่ตอบได้ไหมพี่ก็งูงูปลาปลานะครับแบบ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับทุกคนก็คือตอนที่จำได้เลยว่าตอนที่มาเขาก็ถามแบบนี้แหละว่าทำไมถึงเรียนภาษาจีนถามเป็นภาษาจีนแล้วก็เราก็แบบ我喜欢ฉันชอบตอบไปแค่我喜欢อ่ะแล้วทำไมคุณถึงมาเรียนที่นี่ ตอบไม่ได้จ้าแบบไม่รู้คำศัพท์เลยก็เลยภาษาไทยได้ไหมครับขอตอบเป็นภาษาไทยได้ไหมคือผมฟังภาษาจีนได้แต่ผมอะ รู้ว่าต้องตอบยังไงแต่ไม่รู้จะพูดภาษาจีนยังไง老师เขาเลยบอกว่า可以อ่ะตอบได้เขาบอกเชิญแล้วก็เลยบอกว่า อ่าคือชอบอะไรอะไรแล้วก็เลยอธิบายไปซึ่งตรงเนี้ยบอกกันเลยว่าทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเรา เรามั่นใจเราเรามั่นใจว่าเราอยากเข้ามอนี้แล้วเราอยากเข้าสาขานี้เรามั่นใจว่าเราอยากเรียนวิชาสาขานี้จริงๆอะ ยังไงเขาก็เห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจของเรานะครับคนที่มีความตั้งใจยังไง พี่คิดว่า老师เขาต้องเห็นแน่นอนนะครับก็เลยเป็นพี่ในทุกวันนี้ก็เลยสอบติดนะครับก็ถามว่าสัมภาษณ์ภาษาไหนต้องดูที่แต่ละมหาลัยนะครับเพราะว่าแต่ละมหาลัยสัมภาษณ์ไม่เหมือนกันและบางบางที่ไม่ได้บอกด้วยนะว่าจะสัมภาษณ์เป็นภาษาอะไรเพราะฉะนั้นเตรียมทั้งไทยทั้งจีนไปก็จะดีที่สุดนะครับคำถามต่อไปนะครับที่พี่บอกว่าสอบทิ้งเสียทุกสัปดาห์การสอบตรงนี้มีผลต่อคะแนนไหมมีครับการสอบทิ้งเสียตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงปิดคอร์สเนี่ยมันคือคะแนนเก็บนะครับซึ่งแล้วแต่เราซื้อว่าเขาจะอืมแบ่งเป็น section ยังไงนะครับบางคนเขาจะแบ่งเป็นสอบกลางภาคสามสิบสอบปลายภาคสามสิบแล้วก็สอบเก็บคะแนนเอ่อ สอบเก็บคะแนนสามสิบ ก็จะเป็นเก้าสิบใช่ไหมคะแนนเข้าห้องอีกสิบอะไรเงี้ยก็จะเป็นหนึ่งร้อยคะแนนบางคนเขาจะแบ่งอย่างนี้นะครับต้องไปดูว่าแต่ละเราเสือเขาแบ่งยังไงแต่ว่าไอ้คะแนนทิ้งเสียนี่คือเป็นคะแนนเก็บของน้องๆในส่วนสามสิบหรือยี่สิบคะแนนตรงนี้นะครับที่เขาแบ่งเป็น section ของเขาคำถามต่อไปนะครับก็คือถ้าเรียนมหาลัยแล้วอยากไปฝึกงานที่ประเทศจีนได้ไหมคำตอบก็คือแล้วแต่มหาลัยอีกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมหาลัยพี่นะขอยกตัวอย่างมหาลัยพี่ก็คือมหาลัยพี่เนี่ยได้นะครับแต่ว่าเขาจะมีทุนให้มีงบให้อยู่หนึ่งก้อนนะครับมีงบให้อยู่หนึ่งก้อนซึ่งไอ้งบก้อนเนี้ย ต้องดูว่าเพื่อนในสาขาเราอ่ะคนอื่นๆอ่ะเขาต้องการที่จะไปเอ่อ ไป ฝึกงานที่จีนด้วยเหมือนกันไหมถ้าถ้ามีคนที่เขาต้องการไปเหมือนกันงบตรงนี้ก็ต้องเอามาแบ่งกันนะครับแบบหารเฉลี่ยกันเลยและที่เหลือเราก็ต้องออกเองแต่ถ้าสมมติว่าไม่มีใครไปมีแค่เราคนเดียวอยากไปเงี้ยเราก็ได้งบก้อนนี้ไปแบบเต็มๆเลยนะครับซึ่ง พี่ก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็โอเคซึ่งตอนนี้พี่อยู่ปีสามใช่ไหมปีหน้าพี่ก็จะฝึกงานก็มีความคิดเหมือนกันนะว่าอยากไปฝึกงานที่จีนแต่ว่าต้องดูก่อนว่าในสภาพตอนนั้นอะโควิดมันเป็นยังไงนะครับคำถามสุดท้ายนะทุกคนก็คือว่า <laughs> เป็นคำถามที่ไม่ได้เกี่ยวกับภาษาจีนหรือคลิปอะไรเลยเป็นคำถามที่ทุกคนสงสัยมากว่าเพลงที่ใช้ในคลิปมีเพลงอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราจะทำเป็น fav song ออกมาแล้วกันนะครับว่าเพลงที่ใช้ในคลิปมีเพลงอะไรบ้างแล้วก็จะทำเป็นรวมกับ fav song ของเราอะว่าเพลงจีนที่เราชอบมีเพลงอะไรบ้างก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับโอเคนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับคลิป Q แอนด์ เอ ของเราก็เป็นครั้งแรกที่เรามาทำ Q แอนด์ เอ ด้วยถ้าตรงไหนที่ยังตอบไม่ครบหรือคอมเมนต์ไหนไม่ได้ตอบก็ต้องขอโทษด้วยนะครับก็หวังว่าจะตอบได้ครอบคลุมและก็แก้ข้อสงสัยทุกคนได้แล้วนะก็ฝากทุกคน กด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้คลิปนี้ไว้ให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับทุกคนก็ ฝากเอ็นดูช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปเกี่ยวกับจีนออกมาเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ทุกคนถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย